สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ kruta อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องแรงลัพธ์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับความหมายของคำว่าแรงกันก่อนนะคะ แรงนะคะก็หมายถึงสิ่งที่ทำให้วัตถุเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงของวัตถุเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงจากการกระทำของแรงได้อย่างไรบ้างเราไปดูกันเลยหนึ่งนะคะเขาบอกว่า วัตถุเนี่ยหยุดนิ่งนะคะเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนที่ได้นะตัวอย่างก็อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรดีมีลูกบอลนะคะวางอยู่หนึ่งลูกเนาะมันก็อยู่นิ่งๆนะคะจากนั้นนะคะมีเด็กใช่ไหม ออกแรงเตะลูกบอลนะคะแล้วลูกบอลมันเกิดการเคลื่อนที่ก็แสดงว่าอันนี้เกิดแรงมากระทำต่อวัตถุที่หยุดนิ่งและทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ สองนะคะเมื่อมีแรงมากระทำแล้วเกิดอะไรได้อีกนะคะอย่างเช่นวัตถุที่มันเคลื่อนที่อยู่แล้วแต่ปรากฏว่ามันเคลื่อนที่ช้าลงหรือเปลี่ยนทิศไปนะคะตัวอย่างก็อย่างเช่นลูกบอลเอาลูกบอลอีกแล้วนะลูกบอลที่มันเป็นไงคะกลิ้งๆอยู่นะคะลูกบอลกลิ้งๆอยู่แล้วมีเพื่อนอีกคนนึงมาออกแรงทิศทางตรงข้ามกับลูกบอลแล้วทำให้ลูกบอลมันหยุด นิ่งเนี่ยก็ถือว่าเกิดแรงมากระทำนะคะหรืออีกแบบนึงเลยแบบที่สามมีแรงมากระทำแล้วทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างนะคะก็อย่างเช่นอ่ะสมมติอะไรดี ดินน้ำมันนะคะดินน้ำมันตอนแรกมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนาะพอมีมือของเราไปบีบๆคลึงๆนะคะแล้วก็ปั้นให้รูป เจ้าดินน้ำมันเนี่ยกลายเป็นรูปทรงกลมนะคะก็แสดงว่าแรงก็สามารถทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างได้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะแรงก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะได้ทั้งในแง่ของวัตถุหยุดนิ่งเปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่วัตถุที่เคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่ช้าลงหรือว่าเปลี่ยนทิศทางในการเคลื่อนที่นะคะหรือว่าวัตถุมีการเปลี่ยนรูปร่างนะคะอันนี้ก็เรียกว่ามีแรงเกิดขึ้นนั่นเองทีนี้หน่วยแรงนะคะใครเป็นคนค้นพบเนาะก็คือท่าน เซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองนะคะถ้านักเรียนจำได้เซอร์ไอแซคนิวตันก็คือคนที่ค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงของโลกจำได้ไหมคะที่ไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลแล้วก็พบว่าต้นแอปเปิลอ้าวไม่ใช่ต้นแอปเปิลพบว่าผลแอปเปิลเนี่ยค่ะตกลงมาสู่พื้นดินตลอดเวลาแล้วก็ตั้งเป็นกฎแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะแล้วก็เรื่องแรงเนี่ยเซอร์ไอแซคนิวตันก็เป็นคนตั้งนิยามขึ้นมานะคะเราก็เลยให้เกียรตินะคะด้วยการใช้หน่วยของแรงนะคะจะมีหน่วยเป็นนิวตันหรือตัว N ก็คือย่อมาจากเซอร์ไอแซคนิวตันตรงนี้นี่เองเพื่อเป็นเกียรติให้กับเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ อ่ะไปต่อ ทีนี้แรงนะคะเป็นปริมาณทางเวกเตอร์นะคะคำนี้จะไปเจออีกทีในมัธยมเนาะซึ่งนะคะ เวกเตอร์เนี่ยหมายความว่ามันจะบ่งบอกทั้งขนาดนะคะแล้วก็ ทิศทางนะคะ ก็ตัวอย่างเช่น ฉันออกแรง ดันของไปข้างหน้าด้วยแรง ห้า นิวตันแบบเนี้ย ขนาดก็คือขนาดแรง ห้า นิวตัน ทิศทางคือไปข้างหน้า ก็แสดงว่าเป็นปริมาณทางเวกเตอร์เนาะ เดี๋ยวไปเจออีกทีในมัธยมนะคะ เอาคร่าวๆก่อนว่าเจ้าสัญลักษณ์ของแรงนะคะ ก็คือใช้เป็นลูกศรนั่นเอง แล้วก็มีหัวลูกศรนะคะ หัวลูกศรชี้ไปทางไหนนะคะ ก็แสดงว่าแรงนะคะ มันเคลื่อนที่ไปทางนั้นนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งเป็นตัวกำกับคือ F นะคะ ก็คือค่าของแรงนั่นเองนะคะ ทีนี้การเขียนอย่างที่บอกเนาะ ถ้าหางสั้นๆก็แสดงว่าแรงมีขนาดน้อยนะคะ แต่ถ้าเราเขียนเวกเตอร์ที่มีเส้นตรงมีหัวลูกศรยาวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเส้นแรงเส้นนี้มีขนาดของแรงที่มากกว่านะคะ ทิศทางไปทางขวาทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าคุณครูเขียนอีกเส้นหนึ่ง แบบนี้ก็คือทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าขนาดให้ดูที่ความยาวของเส้นนะคะ แต่ถ้าทิศทางให้ดูที่บริเวณหัวลูกศร นี่คือวิธีการเขียนสัญลักษณ์ของแรงนะคะ อ่ะ มาดู โอ้ มีภาพที่ อ่ะ อันนี้มีภาพนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ แรงนะคะ ก็คือเขียนด้วยลูกศรเนาะ อันนี้ก็แสดงว่า แรงไปทางไหนคะ ไปทางขวานะคะ ไปทางนี้ อันนี้คือแรงขึ้นด้านบน อันนี้คือแรงด้านเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ ก็บ่งบอกโดยดูจากทิศทางของหัวลูกศรนะคะ ว่าไปทางไหนก็แสดงบอกถึงทิศทาง ส่วนขนาดให้ดูจากความยาวของเส้นตรงนั่นเองนะคะ อ่ะ มาเข้าสู่เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้แล้วนั่นก็คือเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ก็เหมือนกับนักเรียนเรียนคณิตศาสตร์ที่พูดถึงผลลัพธ์นะคะ ก็คือการที่ มีแรงมากระทำนะคะ ต่อวัตถุแล้วผลลัพธ์ของแรงมันไปทิศทางไหน เราก็เรียกมันว่าแรงลัพธ์ หรือกล่าวง่ายๆนะคะ แรงลัพธ์ก็คือเกิดจากการรวมแรง สีไม่ชัดนะคะ เกิดจากการรวมแรงนะคะ หลายๆแรงที่กระทำต่อวัตถุอันเดียวกันนะคะ แล้วก็นำมาหาค่าของแรงนะคะ โดยหลักการง่ายๆนะคะ ถ้าวัตถุนะคะไปทิศทางเดียวกัน ก็ให้นำค่ามาบวกกันนะคะ ถ้าทิศทางของแรงไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน หรือหมายความว่าตรงข้ามกัน ก็จะเอามาหักล้างกัน ก็คือเอาแรงมารบกันนั่นเองนะคะ อ่ะ อย่างผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้นะคะ เขามีวัตถุนะคะ ก็คือมีกล่องอันใหญ่อันนี้ เห็นไหมคะ มีกล่องอันใหญ่อันนี้ ทีนี้เขาต้องการจะดันกล่อง แสดงว่าผู้ชายก็ออกแรงดันไปข้างหน้า ผู้หญิงก็ออกแรงดันไป ถูกไหมคะ แสดงว่าสองคนนี้ออกแรงทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าทิศทางเดียวกัน เราก็ต้องเอาค่าแรงของผู้ชายกับผู้หญิงมาบวกกัน ก็จะได้แรงลัพธ์นั่นเองนะคะ อ่ะมาดูโจทย์การหาแรงลัพธ์นะคะ เราจะไล่ไปทีละกรณีเนาะ เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้านักเรียนทำได้แล้วนักเรียนก็ไปทบทวนในแบบฝึกหัดอีกทีนะคะ กรณีแรกนะคะ เป็นกรณีที่เกิดจากการรวมแรงของวัตถุที่มีทิศทางไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าไปทิศทางเดียวกัน ก็ให้เอาค่าแรงมาบวกกันนะคะอ่ะตัวอย่างนะ เขาบอกว่ามีกล่องอยู่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ลูกศรเห็นไหมคะ ก็แสดงว่ามีแรงไปทางทางไหนคะ ทางซ้าย ทางซ้ายก็คือทางนี้นะ ทางกล่องนะคะ ดันกล่องไปทางซ้าย ดันไปทางนี้นะคะ ดันไปทางนี้ แล้วก็เรียกว่า เอฟ หนึ่ง ออกแรง ห้า นิวตันนะคะ เอฟ สอง ก็คือแรงอันที่สองนะคะ ก็ไปในทิศทางเดียวกัน ออกแรง แปด นิวตัน เพราะฉะนั้น สอง แรงเนี้ยไปทิศทางเดียวกัน ก็คือการนำเอาค่าแรงมาบวกกัน ก็คือเอา เอฟ หนึ่ง บวกด้วย เอฟ สอง แทนค่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ห้า นิวตัน เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ แปด นิวตัน ห้า บวก แปด รวมเป็นทั้งหมด สิบสาม นิวตันนะคะ ทีนี้ทิศก็คือต้องระบุด้วยนะ เพราะว่าแรงมีค่าเป็นปริมาณทางเวกเตอร์นะคะ ก็คือสรุปจากการการทดลองหรือว่าตัวอย่างนี้คุณครูก็บอกว่ามันเคลื่อนที่ไปทางซ้าย หรือเราจะบอกว่าเคลื่อนที่ไปด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ ด้วยขนาดแรง สิบสาม นิวตัน โอเคนะ อ่ะมาถึงตัวอย่างที่สองนะคะ ก็ยังเป็นการหาค่าของแรงในทิศทางเดียวกันเหมือนเดิมนะคะอ่าทีนี้เป็นกรณีที่รถรถม้าเนาะ ม้าลากรถแบบนี้นะคะ ก็จะดูทิศทางของม้าเห็นไหม ทิศทางไปด้านหน้านะคะ ม้าออกแรง สิบ นิวตันนะคะ ขณะเดียวกันของในรถมันหนักเนาะ ใช้แรงของม้าอย่างเดียวไม่พอ ก็ต้องใช้คนเนี่ยช่วยด้วย คนก็ออกแรงช่วยอีก สอง นิวตัน เห็นหัวลูกศรไหมคะว่ามันไปทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าไปทิศทางเดียวกัน ก็ให้นำค่าแรงเอามาบวกกัน เพราะฉะนั้นแทนค่า เอฟ หนึ่ง นะคะ เอฟ หนึ่ง บวกกับ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ เห็นไหมคะ ส่วน เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ หก นิวตัน ก็เอา สิบ บวก หก เท่ากับ สิบหก นิวตัน ต้องตอบทิศทางด้วยนะ เพราะว่าแรงเป็นปริมาณทางเวกเตอร์ก็ไปทางเดิมคือไปข้างหน้าหรือไปทางซ้ายด้วยขนาดแรง สิบหก นิวตันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกรณีอีกแบบหนึ่งเลยนะ ก็คือการรวมแรงนะคะ เมื่อทิศทางของแรงไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือไปคนละทาง วิธีการเราก็ต้องหาค่าแรงด้วยการเอามาหักล้าง หรือที่เราเรียกว่าเอามาลบกันนะคะ ตัวอย่างอันที่หนึ่งนะคะ มีกล่องนะคะ แต่ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าลูกศร เอฟ หนึ่ง นะ ดันไปทางขวานะคะ ดันไปทางขวา ทางนี้นะ ดูจากลูกศร ด้วยขนาด สิบ นิวตัน เอฟ สอง นะคะ หัวลูกศรดันมาตรงกันข้ามเลยนะคะ ด้วยขนาดแรง หก นิวตัน เพราะฉะนั้นดูจากหัวลูกศรคนละทาง เพราะฉะนั้นจะเอาแรงรวมกันไม่ได้ต้องเอามาลบกัน เพราะฉะนั้นแทนสมการก็คือแรงลัพธ์จากกรณีนี้ก็คือ เอฟ หนึ่ง ลบด้วย เอฟ สอง แทนค่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ หก ลบ เหลือ สี่ นิวตันนะคะ ทีนี้ข้อสังเกตนะ ทิศทาง ทิศทางให้ดูจากค่าของแรงที่อยู่ในโจทย์ระหว่าง สิบ กับ หก ก็เหมือนกับว่าให้เราเปรียบเทียบตัวเลข สิบ กับ หก ใครมีค่ามากกว่ากันนะคะ เหมือนเราดึงชักเกยอร์นั่นแหละนะคะ ทางที่มี สิบ ก็มีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นโอกาสที่วัตถุจะเคลื่อนที่ก็คือเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของ เอฟ หนึ่ง ก็คือไปทางขวานะคะ หรือ หรือเราจะตอบว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปตามทิศทางแรงของ เอฟ หนึ่ง นั่นเอง ด้วยขนาดแรง สี่ นิวตัน โอเคนะ ต่อไปนะคะ กรณีเดิมนะคะ เมื่อทิศทางของแรงไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะอ่ะกรณีนี้บ้างเป็นการที่ผู้ชายสองคนนะคะ ออกแรงดันสิ่งของอันเนี้ยที่อยู่ตรงกลางนะคะ ปรากฏว่า เอฟ หนึ่ง นะคะ ออกแรงไปทางขวาด้วยขนาดแรง ยี่สิบ นิวตัน เอฟ สอง อุ๊ย ตัวเท่ากันเลย ก็ออกแรงด้วยขนาดแรงเท่ากันอีก สิบ นิวตันนะคะ เราก็ดูเลยว่าเราจะเอาค่าแรงมารวมหรือมาหักล้าง ในเมื่อหัวลูกศรคนละทางก็ต้องเอามาหักล้าง เพราะฉะนั้นก็สมการก็คือ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ อ่า ยี่สิบ นิวตันนะคะ ลบด้วย สิบ นิวตัน ผลลัพธ์ออกมาก็คือ สิบ นิวตันนะคะ ทีนี้ทิศทางของแรงก็ให้ดูว่าระหว่าง ยี่สิบ นะคะ กับ สิบ นะ ตัวเลข ยี่สิบ มากกว่า เพราะฉะนั้นวัตถุก็เคลื่อนที่ไปตามแรงที่มากกว่า ก็คือเคลื่อนที่ไปตามทิศทาง เอฟ หนึ่ง ด้วยขนาดแรง สิบ นิวตันนะคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูขออนุญาตเปลี่ยนนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้มาถึงกรณีที่ไปคนละทาง ทิศทางของแรงไปคนละทางเหมือนกัน แต่ออกแรงด้วยขนาดที่เท่ากัน ทิศทางตรงกันข้าม ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะได้ค่าแรงเท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือวัตถุจะหยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่ อ่ะ เรามาดูนะคะ ผู้ชายสองคนชักเขย่อเนาะนะคะ ผู้ชายคนที่หนึ่งออกแรงดึงไปทางซ้าย ด้วยขนาดแรง สิบ นิวตันนะคะ เล่นชักเขย่อก็ต้องดึงคนละทางถูกไหม ผู้ชายคนที่สองก็ออกแรงเหมือนกันนะ ดึงไปทิศทางไปทางขวา คือทิศทางตรงกันข้ามเลยนะ สังเกตจากหัวลูกศร ด้วยขนาดแรงเท่ากัน สิบ นิวตัน เราดูก่อนว่าเราจะเอาค่าของแรงมารวมหรือมาหักล้าง ให้สังเกตจากหัวลูกศร ปรากฏว่าไปคนละทาง เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา เอฟ หนึ่ง ลบด้วย เอฟ สอง จากนั้นนำตัวเลข เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ นิวตัน เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ สิบ นิวตัน สิบ ลบ สิบ เท่ากับ ศูนย์ นิวตัน เพราะฉะนั้นไม่มีใครมากกว่าคำตอบคือ ศูนย์ จะทำให้วัตถุเกิดการหยุดนิ่งด้วยขนาดแรง ศูนย์ นิวตันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบนะคะสำหรับเรื่องแรงลัพธ์นะคะ ยังไงก็ฝากนักเรียนนะคะ ติดตามช่องคุณครู kruta thaksi ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ